หกหญ้าไปให้ด้วยครับ ไปแล้ว
ครับคุณหมอมาดูอาการแล้วนะครับผม
สมุนไพรก็ครบด้วย
เป็นไงบ้างครับคุณหมอหลังจากฉีดยาแล้วดีขึ้นไหมครับคุณหมอคิดว่า
เห็นบอกว่าดีขึ้นครับบวมลดลงครับ
ครับผม
บวมลดลงแล้วก็เริ่มยืนแบบลงน้ำหนักได้ดีขึ้น
ผมก็ว่า ดีขึ้นอยู่เนาะเพราะว่ามันนิ่มลงนะ
ครับ
อ๋อครับผม
ไม่ค่อยเจ็บวันแรก
เมื่อวานคุณหมอมาฉีดยานะครับแต่ว่าผมมาไม่ทันนะครับผมไปรับอาจารย์ปู่นะครับผม คุณหมอฉีดยาให้แล้วนะครับ
ๆใช่
วันนี้คุณหมอแวะมาดูอาการคุณแม่รัศมีนะครับผม
นี่ประคบเอาประคบ เช้าเย็นเลยใช่ไหมหรือบ่อยๆครับ
ประคบทั้งวันนะไม่ได้ขอไปเมื่อเช้าแล้วมีคนใส่ถัง แต่เมื่อเช้าประคบไปแล้วค่ะ ก็ว่าจะเอาตอนเที่ยงอีกสักรอบนึง
ก็ เมื่อกี้ก็ฉีดน้ำล้างขาล้างอะไรให้อย่างดีนะครับ
อืม
เพราะว่า
เหมือนกันเลยบวมบวม
ยืนนานครับผม ทั้งตมทั้งอะไรติดนะครับ
จับยากไม่รู้ว่าตรงไหนบวมอะไรบ้าง
ก็ ฉีดน้ำนะครับ
บวมตรงไหน
ฉีดน้ำล้างซอกขาซอกอะไรนะครับผมให้สะอาดนะครับ นะครับผม ขายืนนานนะครับ
นวดเยอะๆครับ
ก็จะ เมื่อยๆนะครับผม เมื่อยๆขานิดนึง
แต่ ดู ยืนบ่อยกว่า วันแรกๆเนาะ
ครับ ครับคุณหมอ
ยืนสี่ยืนขึ้นยืนขึ้น ใช่ครับ
คุณหมอมาดูอาการคุณแม่รัศมีนะครับผม วันนี้ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทีมงานคุณหมอมากนะครับผม
ครับ
ฉีดยาให้นะครับ
นั่นแหละ ยืนบ่อย
ครับ ยืนพักยืนพักนะครับผม วันนี้ก็มาเป่าเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับอาจารย์ปู รักษาขาช้าง ซึ่งเกิดจาก อาการบวมนะครับ เป่าเป็นครั้งที่สองนะครับผม เป็นความเชื่อโบราณนะครับผม ในการรักษาในครั้งนี้นะครับ เป็นสูตรแผนโบราณนะครับผม
เอาไหม
ความเชื่อและศรัทธานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผม เราก็รักษาทั้งหมอแผนปัจจุบันนะครับและหมอแผนโบราณนะครับผม อาจารย์เป็นไงบ้างอาจารย์
ก็รู้สึกดีขึ้นนะครับ
อาการ ดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นครับ เพราะว่าช้างแกแม่แก ตอนล้มตัวใหญ่ฮะ
ครับผม
พอตัวใหญ่เสร็จปุ๊บน้ำหนักมากตอนล้มก็ใหญ่เหมือนพวกเรา
ครับ
ในเวลาการยืนขานี่รับน้ำหนักมาก ฉะนั้นก็ต้องใช้เวลานะครับไม่มีหักครับเป็นการ
ครับ
เจ็บช้ำเหมือนเราเนี่ยฮะแต่ว่าเนื่องจากว่า แกก็มีอายุนะครับแล้วน้ำหนักช้างเยอะนะครับต้องใช้เวลา
ครับผม ก็รับชมรับฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟัง อันนี้ก็เป็นการนวดนะครับ ที่เห็นมีสเตรัดนะครับผม
ต่อครับตัดต่อ
ท้องช้างนี้ก็คือ
จะได้มีแรงนะ
เป็นการป้องกันอันตรายนะครับผม เนื่องจากช้างได้ประสบอุบัติเหตุ นอนล้มลุกไม่ได้นะครับผมเราต้องใช้เชือกสเตนี้
รักษาช้างนะครับ ฤาษีป้อมณสุรินทร์นะฮะ
พยุง ตัวช้างไว้นะครับผม ในการรักษาในครั้งนี้นะครับ
โอเค
และนี่ก็เป็นวิธีการรักษา โดยอาจารย์ปู่ฤาษีป้อมนะครับผม ตามแผนโบราณนะครับผม ที่เคยทำมานะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผมในวันนี้ ครับสวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผม พบกับพอไม้หัวใจศิลป์นะครับ ทุกวันเช่นเคยนะครับผมในวันนี้นะครับผม ตอนนี้ขาของคุณแม่รัศมีนะครับก็ เริ่มจะอ่อนลงแล้วนะครับผม ก็เริ่มจะอ่อนนะครับหลังจากที่ ขาเป็นแผ่นหนานะครับผมตอนนี้ ก็ได้ ฉีดยาให้แล้วนะครับ เราก็รักษาหลายทางนะครับผม ทั้งหมอแผนปัจจุบันและหมอแผนโบราณนะครับเมื่อวานอาจารย์ปู่ก็มาเป่าให้นะครับผม บวกกับคุณหมอมาฉีดยาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ทายาเส้นลุกนะครับผม ตอนนี้ผมได้ปลดสายพานออกเส้นหนึ่งนะครับผม เพื่อให้คุณแม่ได้นอน ได้ เส้นขาจะได้ ไม่ชานะครับผมได้ยืดนะครับผม หลังจากที่ใส่สายพานไว้ สองเส้นนะครับหลายเส้นนะครับผม ก็ได้ถอดออก2เส้นนะครับผม นี่ครับให้คุณแม่ได้พัก ทิ้งขานะครับได้พักขาลงนะครับผม นี่ครับก็จะมีเบาะที่ผมมัดไว้ให้พิงนะครับ เป็นไงครับคุณแม่สู้ๆนะครับผม คุณแม่รัศมีสู้ๆเช็ดน้ำตาให้ก่อน เดี๋ยวจะพาพ่อใหญ่มาให้กำลังใจนะครับเดี๋ยวจะพาพ่อใหญ่มาให้กำลังใจ คนเรานะครับยามป่วยไข้นะครับผม ก็ต้องมีกำลังใจนะครับ บางทีคุณแม่รัศมีอยากจะได้กำลังใจจากพ่อใหญ่นะครับ เพราะว่าเขาก็เป็น ภรรยาของพ่อใหญ่เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวจะพาพ่อใหญ่มาให้กำลังใจคุณแม่รัศมีนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะดำเนินการนะครับผม ในการ ประคบนะครับผม นี่ครับยาต้มสมุนไพรนะครับผม ที่ผมได้ต้มไว้นะครับนี่ ผมก็จะได้ประคบขาของคุณแม่รัศมีนะครับ หลังจากนี้ประคบเสร็จผมก็จะได้ไปรับอาจารย์ปู่นะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม เพื่อที่จะมาเป่านะครับคุณหมอก็จะ มาดูอาการอีกนะครับผมวันนี้ โอเคครับ
แย่พานี่ ระวังไอ้โซ่บัดนี้ละ
ครับวันนี้เรากำลังจะใช้สมุนไพรนะครับผม เซ็ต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 
ตอนนี้กำลังจะ ประคบขาของคุณแม่รัศมีนะครับ
วันนี้เรา มี นักศิลป์มาช่วยด้วยนะครับ
นี่เป็นยาผสมไพรสมุนไพรนะครับ
ช่วย ครับผมคุณไพร แนทมีโอ้ยโจมาเนี่ยเฮ้ยเนี่ย ประคุประกำศักดิ์สิทธิ์เอ้ยเนี่ย อาเจียงให้อ่ะยิงจุดไงแล้วเนี่ยอันเซ็ตอันเจ็บมันเฮ้ยเนี่ยเซ็ตเออเซ็ต
ขาใหญ่มากเลยครับ
เซ็ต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  เจ็บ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 เซ็ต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  เซ็ตโอ้ยเสร็จเสร็จเสร็จเดี๋ยวเสร็จจากนี้จะพา พ่อใหญ่ให้มา ให้กำลังใจคุณภรรยาหน่อยนะครับผม คงช่วงที่ ป่วยกันนะครับก็กำลังใจสำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าเขาก็เป็น แม่บ้านของพ่อใหญ่เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวจะให้พ่อใหญ่เขามาให้กำลังใจนะครับ พ่อใหญ่เขามีเมียหลายคนครับผม ทั้งวันจันทร์ทั้ง
กำไร
กำไรนะครับ <laughs> เขาต้อง
แม่หมี
ครับ เดี๋ยวจะพาพ่อใหญ่มา ให้กำลังใจนะครับคุณภรรยาด้วยนะครับจะได้มีแรงใจนะครับผม ป่วยกายนะครับ แต่เมื่อใจมาก็อาจจะมีกำลังใจฮึดสู้ครับผม นะครับผมตอนนี้ก็จะให้พ่อใหญ่นะครับ ไปเยี่ยมคุณแม่รัศมีนะครับผม ซึ่งมีอาการป่วยนะครับ กำลังใจสำคัญที่สุดนะครับผม ก็จะให้พ่อใหญ่นะครับ เอาหญ้าเหน็บหญ้าไปให้กับคุณแม่รัศมีได้กินด้วยนะครับผม เอามุนมาพ่อมุนมา โอน มาครับผม
ตอนนี้พ่อใหญ่ก็จะ ไปเยี่ยมคุณแม่พังรัศมีนะครับ
ออก มาเลย
หกยาไปให้ด้วยครับ
น่ะ ออกทุ่ง เฮ้าเฮ้าเฮ้าทุ่งมามา มามา
ไปแล้ว
กิน มา
มากินด้วยกัน
เฮ้า มา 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 ครับมา
สุพรรษา เห็นพ่อมาแล้วดีใจเหรอสุพรรษา
โอ้ย ให้พ่อใหญ่ได้ถามข่าวคุณแม่รัศมีนะครับผม หลังจากที่คุณแม่รัศมีได้ป่วยไข้นะครับ ขาบวมรักษาตัวมาหลายวันแล้วนะครับ ดูเหมือนคุณแม่รัศมีจะดีใจนะครับผม เพราะว่า
ตื่นเต้น
เขาก็เป็นสามีภรรยากันนะครับ ต้องให้พ่อใหญ่มา ให้กำลังใจนะครับพ่อใหญ่เหน็บหญ้ามาให้กินเลยนะครับผม เป็นภาพที่น่ารักมากและประทับใจมากครับผมเฮ้า เฮ้าเฮ้า นะครับผม นั่นแหละครับ
กินด้วยกันกินด้วยกัน
ดูเหมือนคุณแม่รัศมีจะดีใจใหญ่เลยนะครับผม นี่แหละครับ ช้างก็มี ชีวิตจิตใจครับผม หลังจากที่เรารักษากันมาหลายวันนะครับ ก็มีทั้งยาต้มสมุนไพรนะครับ เป่าแผนโบราณ ฉีดยานะครับผม หลังจากนี้ก็จะให้เขากินด้วยกันนะครับ ผมก็จะได้เดินทางไปรับปู่ฤาษีมาเป่าอีกนะครับผม
ครับ
คุณหมอก็จะเดินทางมา ดูอาการของคุณแม่รัศมีอีกนะครับ ก็ให้พ่อใหญ่ได้มาให้กำลังใจนะครับ ตักอาหารมาให้กินด้วยนะครับผม ภาพที่น่ารักมากครับผม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับพ่อไม้หัวใจศิลป์ ครอบครัวบ้านช้างศรีทับไทยนะครับผม ในวันนี้นะครับ ให้เขากินด้วยกันก่อนนะครับผมอยู่ด้วยกันนะครับถามข่าวกันนะครับผม สัญชาตญาณของช้างนะครับ ตบงวงครับ ตึงตึงตึงนี่คือ ดีใจครับผม นี่คือปฏิกิริยาของช้างที่ดีใจนะครับ ดีใจและ ปลื้มใจนะครับตื้นตันใจอย่างนี้นะครับผมประมาณนั้นนะครับ
วันนี้พ่อใหญ่ก็มาเยี่ยมแม่รัศมีนะครับ
ยามลำบากก็เหมือนของเราแหละครับเข้าโรงพยาบาล นอนหลายวันหลายคืน สภาพร่างกายไม่เป็นไรครับแต่สภาพจิตใจมีคนมาเยี่ยมก็
มีกำลังใจ
จะดีใจครับมีกำลังใจสู้ต่อครับผม ช้างก็เหมือนกันครับ กำลังใจสำคัญที่สุดนะครับผม เพราะว่าพ่อใหญ่เขาก็เป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับ บรรดาภรรยาเขาก็3 คนนะครับผม ก็มีทั้ง คุณแม่รัศมีคุณแม่วันจันทร์นะครับคุณแม่กำไลก็ต้องดูแลเอาใจใส่นะครับผมในวันนี้นะครับ ก็เห็นที่มีเชือกสเตรัดท้องช้างก็คือป้องกันอันตรายนะครับผม ไม่ได้สื่อในทางทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าช้างป่วยหลังจากประสบอุบัติเหตุนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม